สถานการณ์ของกล้องดิจิตอลและกล้องฟิล์มในปัจจุบันเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ท่านนักถ่ายภาพครับ ในทุกวันนี้โลกก้าวหน้ามากเหลือเกิน เป็นโลกของดิจิตอล หลายท่านคงมีคำถามถามมาหาเหมือนกันว่า ระหว่างโลกของดิจิตอลซึ่งไม่ใช้ฟิล์มกับโลกของ กล้องที่ใช้ฟิล์ม มันเปลี่ยนสถานะแตกต่างกันไปเยอะไหม ถ้าเราดูณปัจจุบันเวลานี้นะครับ เยอะมาก ถ้าถามว่า ถ้าเช่นนั้นเนี่ยความต่างสถานะของกล้องกับฟิล์มเนี่ย สิ่งใด จะก้าวหน้าต่อไปแน่นอนครับกล้องดิจิตอลมันก็ต้องก้าวหน้าต่อไป และพูดได้อย่างเปิดอกว่า กล้องดิจิตอลนั้นยังไม่นิ่งครับ มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปอีกเยอะมากเพราะว่ากล้องดิจิตอลนั้น ก็คือมีพื้นฐานมาจากกล้องฟิล์มอย่างเช่นผมใช้กล้องฟิล์มณปัจจุบันนี้ เด็กๆยุคใหม่หลายคนที่อายุต่ำกว่า15ลงมาแทบจะไม่รู้จักฟิล์ม ผมทำค่ายเยาวชนอยู่หลายแห่งเด็กอายุ8ขวบ10ขวบเขาไม่รู้จักฟิล์มแล้วครับเขารู้จักแต่ดิจิตอลเท่านั้นนะครับ กล้องดิจิตอลเนี่ยนะครับ ถ้าจะถามว่ามันจะดีเมื่อไหร่ถึงจะหยุดนิ่ง ฟิล์มมัน100 กว่าปีแล้วกล้องดิจิตอลมันเริ่มมาประมาณ15 ปีเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันเขาเรียกถ้าพูดตามภาษาวิชาการเขาบอกมันยังไม่ stable นะฮะมันจะต้องก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆมีโปรแกรมนู้นมีโปรแกรมนี้คิดค้นวิธีการหลากหลายออกมานะครับอย่าง CCD มี CMOS มี Waffle มีอย่างเงี้ยมันก็จะก้าวหน้าไปเรื่อยๆนะครับแต่มันก็จะแพงขึ้นนะฮะ กล้องดิจิตอลนั้น รับแสงได้ประมาณกี่ล้านพิกเซล นักถ่ายภาพทุกท่านก็ทราบถ้าเป็นกล้องธรรมดาอย่างนี้ก็15ล้าน21ล้านแต่ถ้าเป็นกล้อง professional ก็22ล้าน30กว่าล้านตอนนี้เข้ามาถึง40กว่าล้านแล้วแต่ถ้าถามว่าเมื่อไหร่จะหยุด เราไม่สามารถประกันได้ว่าเมื่อไหร่มันจะหยุดมันก็ก้าวหน้าไปเรื่อยๆแต่ส่วนฟิล์มนั้นมันค่อยๆ fade ลง fade ลงนะครับไปเรื่อยๆ ตาคนนี้นะครับถ้าเทียบกัน เป็นล้านพิกเซลแล้วมันเท่ากับ120ล้านพิกเซลครับถามว่าเมื่อไหร่กล้องดิจิตอลจึงจะตามถึงอันนี้เป็นอนาคตที่ฝากไว้กับนักถ่ายภาพยุคใหม่ทุกท่านครับ
คุณผู้ชมครับเรากำลังพูดคุยกันถึงการถ่าย